สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพย์ตะวัน อนันตภักดิ์
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร ปักสิน
ค่ะ สื่อการสอนที่เราทำนะคะ จะเป็นคำศัพท์ภาษาเกาหลีเกี่ยวกับอาหารนะคะ มี สี่สิบสอง คำนะคะ มีคำอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังนะคะ ค่ะ ตัวอย่างเช่น พับแปลว่าข้าวสวย ซุปแปลว่าข้าวต้ม คิมซิโบกึมบัมข้าวผัดกิมจิ โพกึมบัมข้าวผัด แนงยอนแปลว่าบะหมี่เย็น ทัสกัมบีแปลว่าไก่เผ็ด ต็อกกุ๊กแปลว่าซุปต็อกกุ๊ก มันดูทุกชุบเกี๊ยว คิมซูจีแทแกงกิมจิ เอ่อทูบูโรรึงพะโล้เต้าหู้ โพแดจีแกแปลว่าแกงกองทัพ ทวันจังจีแก แกงเต้าเจี้ยว ค่ะ
ค่ะ ต่อนะคะ เมอุงทัง ซุปปลา ทังโตลีทัง สตูไก่ กดเฮทัง ซุปปู โอมุกทัง ตุปาที ซุปทะเล ซูเด ไส้กรอกวุ้นเส้น วีกิม อาหารชุบแป้งทอด มีพับปัม ข้าวยำ มียองกุง ซุปสาหร่าย